ปูตินยอม แค่ว่า จะไม่โจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนนะอย่างอื่นไม่ยอม แต่การกระทำก็ตรงกันข้ามกันนะเพราะว่าหลังจากวางหูจากทรัมป์ได้2ชั่วโมง รัสเซียก็โจมตียูเครนทันทีนะ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาหลายภูมิภาคของยูเครนถูกโจมตีค่อนข้างหนักนะ ด้วยทั้งขีปนาวุธทั้งโดรนนะทั้งโดรนโดยเซเลนสกี้ก็บอกว่านี่ก็คือเครื่องพิสูจน์แล้วนะคะบอกว่า ประธานาธิบดีปูตินอาจจะไม่ได้มีความจริงใจนะในการที่จะหยุดยิงหรือยุติสงคราม มีรายงานด้วยนะคะว่าเป้าหมายของการถูกโจมตีเมื่อคืนเป็นโรงพยาบาลด้วย นะฮะ เซเลนสกี้บอกว่า Russian is not ready to end this war นะรัสเซียชัดเจนว่าไม่ได้มีความพร้อมที่จะหยุดสงครามครั้งนี้เห็นได้ชัดเจนจากการยิงขีปนาวุธแล้วก็ระเบิดที่เข้ามาเมื่อคืนที่ผ่านมา แต่มีประเด็นจากเซเลนสกี้ที่น่าสนใจถึงแม้ว่าเมื่อคืนยูเครนจะโดนโจมตีหนักนะแล้วเอาเข้าจริงยูเครนก็เมื่อคืนก็เล่นรัสเซียหนักเหมือนกันส่งโดรนส่งขีปนาวุธเข้าไปเยอะแยะมากมายโจมตีพวกคลังน้ำมันของรัสเซียแต่ว่าคนอาจจะถามว่าเอาล่ะ ถ้าเราเอาแค่เรื่องย่อยเอาแค่เรื่องประเด็นที่ปูตินบอกว่ายอมเมื่อคืนเนี่ยก็คือยอมหยุดยิง3วันเฉพาะโครงสร้างพลังงาน แล้วถ้าเกิดสหรัฐมาถามยูเครนว่าแค่นี้เอาหรือเปล่า นะฮะ อันนี้น่าสนใจเซเลนสกี้ แถลงข่าวในระหว่างที่อยู่ฟินแลนด์บอกว่า
Яка модальність того
ถึงแม้ปูตินจะ
енергетиці, тобто
ไม่ยอมรับการหยุดยิง
такі пропозиції, але
แบบไม่มีเงื่อนไข
цікаво знати деталі і що пропонує
การหยุดยิง แบบหยุดยิงทุกแบบทุกแนวรบ
реально, домовились сторони. Знов повертаюся.
แต่เลือกเฉพาะ การหยุดยิง
Після того, як ми отримаємо деталі
ในเรื่องของการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน
американської сторони,
ถามว่ายูเครน
ми там,
จะเอาไหม
свою відповідь
คำตอบคือเซเลนสกี้บอกว่า
точно її і команда буде готова до технічних.
ก็ได้ แต่ก่อนจะรับเงื่อนไขนี้ของรัสเซียเนี่ยยูเครนขอฟังรายละเอียดจากสหรัฐก่อนเดี๋ยวไปฟังเสียงดูค่ะ
Яка модальність того не бити по енергетиці, тобто ми, а вже ж, будемо підтримувати такі пропозиції, але дуже цікаво знати деталі і що пропонує реально, про що домовились сторони. Знов повертаюсь до цього. От після того, як ми отримаємо деталі від американського президента, від американської сторони, ми там, скажімо, свою відповідь точно її підготуємо, і команда буде готова до технічних розмов.
มีคนบอกว่าที่เซเลนสกี้บอกว่าก็เอาสิถ้าจะเอาแบบนั้นจริงๆเพราะว่าเขามีความรู้สึกลึกๆว่ายังไงรัสเซียก็ ไม่หยุดโจมตี ถูกไหม แล้วถ้าเกิดรัสเซียไม่หยุดโจมตีก็แปลว่ารัสเซียแหกข้อตกลงหยุดยิงนะฮะ อันนี้ก็คือ เรื่องของเซเลนสกี้แล้วก็ที่น่าสนใจเนี่ยเซเลนสกี้บอกด้วยนะคะบอกว่า ต่อจากนี้ ถ้าปูตินโจมตีมาเราก็จะไม่อยู่เฉยๆเราก็จะโจมตีกลับเช่นกันนะฮะ We won't stay silent we will respond นะแล้วก็ตอบสนองจริงๆนะมีการโจมตีเข้าไปในรัสเซียอย่างที่เราได้เห็นภาพไป แล้วก็ มีการระบุอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการแลกเปลี่ยนนักโทษหรือว่าเชลยสงคราม เมื่อคืนนอกเหนือจากเรื่องยอมหยุดยิงเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานแล้วเนี่ย ทาง รัสเซียก็ยอมในประเด็นเรื่องที่จะมีการแลกเปลี่ยน ตัวนักโทษหรือเชลยสงครามเซเลนสกี้บอกว่า มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยเราคุยกันตรงนี้มาโดยตลอดแล้วก็ คุยกันรู้เรื่องไปตั้งนานแล้วไม่ควรจะมาอยู่บนโต๊ะเจรจาด้วยซ้ำไปนะฮะ อีกอันหนึ่งที่เซเลนสกี้พูดในระหว่างแถลงข่าวนะเดี๋ยวให้ดูแถลงข่าวเมื่อสักครู่เนี่ย เซเลนสกี้บอกว่า แต่ถ้า รัสเซียจะไม่ยอมหยุดยิงเนี่ย ยูเครนก็พร้อมพูดบอกว่า there's no major weapons shortage in Ukraine right now ยูเครนไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการขาดแคลนอาวุธยุทโธปกรณ์ในขณะนี้ นะฮะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของ FPV นี่มันย่อมาจากอะไรไม่รู้นะแต่ว่าสิ่งที่เราไม่มีปัญหาหรือไม่ขาดแคลนเลยคือ artillery ปืนใหญ่ certain mines ก็คือพวกกับระเบิด แล้วก็ system นะ system ก็คือพวกระบบต่างๆที่ใช้ในการรับมือแล้วก็ต่อต้านเซเลนสกี้บอกว่า we are covering those needs for now เรามีเพียงพอในการทำการรบ แล้วก็เราก็จะเร่งมือผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ให้เพิ่มมากขึ้นด้วย นะเพราะฉะนั้น สรุปก็คือว่า ถ้าเกิดปูตินจะหยุดแค่ไม่โจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน ก็เอาก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวรอฟังรายละเอียดก่อนแต่ว่าถ้าไม่ยอมเลยเนี่ย ก็รบกันต่อ นะก็รบกันต่อแล้วก็ hope นะมีความหวังว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยจะกดดันมากขึ้นนะ put maximum pressure ไปที่ประธานาธิบดีปูตินนะเพื่อที่จะให้ ประธานาธิบดีปูตินขยับเข้ามาใกล้ ข้อตกลงที่สองฝ่ายยอมรับกันได้มากขึ้นนะ แล้วเซเลนสกี้ยังพูดระหว่างแถลงข่าวด้วยนะบอกว่า เท่าที่เขารู้มาเนี่ย ประธานาธิบดีปูตินได้ยกประเด็นเรื่องของ อยากจะให้สหรัฐกดดันยูเครนไม่ให้มีการ mobilize ทหารหรือว่าเกณฑ์ ทหารระดมกำลังสำหรับเตรียมการการรบรวมถึง ห้ามการผลิตอาวุธและสะสมอาวุธในบางส่วนด้วยนะ จุดหมาย สูงสุดก็คือเพื่อที่จะให้กองทัพยูเครนเนี่ยอ่อนแอลงอันนี้ก็คือการแถลงของเซเลนสกี้นะฮะ เพราะฉะนั้น คำถามต่อมาก็คือว่า แล้วยังไงต่อ สหรัฐจะเอายังไงต่อนะ เนี่ยเวลาเจรจาจะเป็น step step เนาะต่อจากนี้จะเอายังไงนะฮะ เมื่อคืนที่ผ่านมา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาโก รูบิโอได้ระบุนะคะบอกว่า ประธานาธิบดีปูตินไม่ได้ sign up หรือว่าไม่ได้ยอมรับ ข้อเสนอของสหรัฐที่ให้หยุดยิง30วันโดยไม่มีเงื่อนไข นะฮะ แต่ว่า ถึงกระนั้นก็ตามทั้งสองฝ่าย ก็มีการตกลงกันว่าเราจะยังไม่หยุดคุยกันเราจะพูดคุยกันต่อ โดยการพูดคุยครั้งต่อไปจะเริ่มต้นที่ซาอุดิอาระเบียในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ โดย Special Envoy ทูตพิเศษของทรัมป์นะก็คือสตีฟ วิตคอฟ จะไปที่นั่นนะ แล้วก็ รัฐมนตรีต่างประเทศมาโก รูบิโอก็จะไปอีกคนที่จะไปก็คือไมค์วอลส์นะฮะซึ่งเป็น ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงทำเนียบขาว ก็เป็นกลุ่มเดิมที่เคยพูดคุยกับทางฝั่งรัสเซีย ที่ซาอุดิอาระเบียแล้วก็ฝั่งยูเครนที่ซาอุดิอาระเบียเช่นเดียวกัน แล้วก็ระบุนะคะบอกว่า devil is in details นะฮะ devil is in detail ก็คือ สาระแล้วก็แก่นกลางของมันเนี่ยมันอยู่ในรายละเอียดนะเหมือนกับพูดทำนองว่าเฮ้ย ที่ปูตินกับทรัมป์คุยกันเนี่ยมันก็เป็นการคุยกันของผู้นำมันก็เป็นการแค่คุยกันในหลักการแล้วก็วางกรอบ ส่วนรายละเอียดเนี่ยว่าจะทำอะไรยังไงหรือ จะไปทางไหนเนี่ยมันต้องเป็นคณะทำงานซึ่งเขาจะไปเจอแล้วคุยกันนะเพื่อลงรายละเอียด แล้วก็ คนที่จะไปคุยเนี่ย มาโก รูบิโอยังไม่ได้บอกว่า จะมี ทั้งรัสเซียและยูเครนอยู่บนโต๊ะเดียวกันเลยหรือเปล่านะฮะอีกคนที่ออกมาพูดยืนยันว่าในวันอาทิตย์นี้นะวันที่23ใช่ป่ะ23มีนาคม จะมีการพูดคุยกันรอบใหม่นะ ก็คือสตีฟ วิตคอฟนะฮะซึ่งออกมาให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันเราบอกว่าสหรัฐกับรัสเซียจะมีการพูดคุยกันที่เจดดาของซาอุดิอาระเบีย เพื่อที่จะตามเก็บงานต่อหลังจากทรัมป์กับปูตินโทรศัพท์พูดคุยกัน โดยที่น่าสนใจนะจากการให้สัมภาษณ์ของวิตคอฟ เขาบอกว่า จริงๆแล้ว ประเด็นที่ ปูตินได้บอกกับทรัมป์ว่ายอมรับเนี่ย คือการหยุดยิง30วันเนี่ยมันไม่ใช่แค่หยุดยิงโครงสร้างพื้นฐานพลังงาน นะฮะแต่ เป็น all infrastructure all infrastructure คือจะไม่โจมตี โครงสร้างพื้นฐานอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐาน สาธารณูปโภคอย่างเช่นสะพานอะไรต่างๆหรือโครงสร้างพื้นฐานทางด้านสาธารณสุขอย่างโรงพยาบาลเนี่ยคือสตีฟ วิตคอฟพูดทำนองว่าที่เขาบอกจะหยุดโจมตีเนี่ยเขาไม่ได้หยุดโจมตีเฉพาะ โรงไฟฟ้าเฉพาะโรงผลิตพลังงานแต่จะหยุดโจมตี infrastructure ทุกอย่าง ซึ่ง ก็ไม่รู้หยุดยังไงนะเพราะว่าพอคุยกัน2ชั่วโมงก็มีภาพการโจมตีหนักเกิดขึ้นมาอีกนะอย่างที่เราได้เห็นในขณะนี้นะ